สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับสิบสาม กรกฎาคมนะครับผมก็วันนี้นะครับก็รายการที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะเป็นฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ ก็เป็นรอบชิงนะครับระหว่างเชลซีเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม ไปดูเส้นทางของทั้งคู่กันหน่อยละกันนะครับเชลซีครับก็เดิมทีแล้วเนี่ยอยู่ใน กลุ่ม ดี นะครับตอนรอบแบ่งกลุ่มก็อยู่กับไฟเมงโก เอสเพเรนเดตูนิสแล้วก็ แอล เอ เอฟ ซี นะครับก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับมีหกคะแนนก็มีหนึ่งเกมที่ ไปแพ้กับฟลาเมงโกนะครับก็ทำให้จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับ ส่วนรอบน็อกเอาท์ เชลซีเจอกับ อ่า เบนฟิก้าก่อนนะครับ ก็ชนะมา สี่หนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับส่วนรอบแปดทีม เจอกับพาเมลัสนะครับชนะมา สองหนึ่ง แล้วก็รอบรอง เจอกับฟูมิเนนเซ่ครับชนะมา สองศูนย์ นะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็ในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ใน กลุ่ม บี นะครับร่วมกับโบตาโฟโกแอตมาดริดแล้วก็ เซียเทิลซาวเดอร์นะครับก็ สะอากลุ่มนี้นะครับมีสามทีมที่มีหกแต้มเท่ากันแต่สุดท้ายปารีสเป็นแชมป์กลุ่มเพราะว่าลูกได้เสียดีสุดนะครับแล้วก็ โบตาโฟโกเป็นอันดับสองก็เข้ารอบมาด้วยกันนะครับผม ส่วนรอบน็อกเอาท์ครับเปเช เริ่มต้นรอบสิบหกทีมครับด้วยการ ชนะอินเตอร์ไมอามี่มา สี่ศูนย์ รอบแปดชนะไบเยิร์นมา สองศูนย์ แล้วก็รอบที่อ่ารอบล่าสุดเนี่ย เจอของแข็งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นฝ่ายที่ยำใหญ่ เรอัลมาดริดไป สี่ศูนย์ นะครับก็จะบอกว่าปีนี้เนี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ปารีส เสียแค่ลูกเดียวเองก็คือเกมที่แพ้โบตาโฟโกนะครับผมก็จะบอกว่าเกมรับดีมากแล้วก็รุกก็ดีด้วยนะครับ การพบกันวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเป็นบอลนัดชิงครับทุกอย่าง เกิดขึ้นได้หมดนะครับ จะเป็นทางฝั่งเชลซีก็ได้ ปารีสก็ได้หรือว่าจะต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่า วันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดจริงๆนะครับคือถ้าเกิดมองจากเนื้อผ้านะครับตามหน้าเสื่อตามจากความเห็นต่างๆของแฟนบอลผู้เชี่ยวชาญต่างๆต้องบอกว่า ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปารีสเหนือกว่า นะครับด้วยความที่ผลงานที่ผ่านมานะตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงทัวร์นาเมนต์เนี่ย ค่อนข้างมาตรฐานคงที่ไม่ตกลงเลยนะครับเกมรุกดีเกมรับเยี่ยมมีการวางแผนอย่างดีทีมเวิร์กดีทุกอย่างดีกว่าหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเชลซีก็มีข้อดีเหมือนกันนะคือเชลซีเป็นทีมที่ อ่าส่วนใหญ่เวลาเป็นรองอ่ะมักจะทำได้ดีเกินคาดนะอย่างเช่นวันที่ อ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่พวกเขาเจอกับบาเยิร์นเมื่อสิบสามปีก่อน เป็นรองมากๆโดนบุกทั้งเกม แต่สุดท้ายเป็นแชมป์นะครับ วันเจอกับแมนซิตี้เมื่อสี่ปีก่อนในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกก็จริงๆคนมองว่าพวกเขาเป็นรองแต่ว่าสุดท้ายจริงๆอ่ะลูกเกมสู้ได้ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะมาได้แล้วก็เป็นแชมป์นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับปารีสก็มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์แล้วก็หักปากแกเซียนได้แต่ส่วนตัวผมมองว่า ปารีสปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งจริงแล้วก็เหนียวแน่นจริงๆแล้วก็ระบบทีมดีแท็กติกดีมากๆคือบทพิสูจน์อ่ะการเจอกับบาเยิร์นเนี่ย อ่าต้องบอกว่าวันนั้นก็จริงๆก็ถือว่าสู้กันได้ดีมากๆแต่สุดท้ายบาเยิร์นพลาดเนี่ย มีจุดที่พลาดมากกว่าก็เลยทำให้เสียประตูแล้วก็แพ้ไป ส่วนวันเจอมาดริดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปารีสดีกว่าทั้งเกมจริงๆนะครับต้องบอกว่านักเตะแต่ละคนแต่ละตำแหน่งความสามารถเฉพาะตัวสูงมากแล้วก็คล่องตัวไล่บอลดีเสียบอลยาก เพราะว่าเชลซีตอนเนี้ยมีปัญหาในเรื่องของเกมรับที่ยังเป็นพะวงอยู่นะครับคือตรงกลางกับกองหน้าเนี่ยโอเคแหละ เศร้ากันได้เยอะนะครับแต่เกมรับเนี่ยน่าเป็นห่วงมากประตูเป็นซานเชสเนี่ยถ้าเกิดเจอลูกยากๆคมๆยิงมาแบบยากๆผมว่าโอกาสเซฟได้อาจจะน้อยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดมองจากภาพรวมเนี่ยเรื่องของศักยภาพทีมปอนต่อปอนเรื่องของระบบต่างๆเรื่องของความแข็งแกร่งในแต่ละจุดเนี่ย ผมมองว่าปารีสดีกว่าสมดุลกว่า balance ดีกว่าเพราะว่าเกมที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าต้องเลือกผู้ชนะจริงๆผมยังมองว่าปารีสเป็นฝ่ายชนะได้ มีโอกาสมากกว่านะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ